สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเดินเที่ยวชม อุทยานพระพิฆเนศ ซึ่งที่อุทยานเนี่ย ตั้งอยู่ที่ อำเภอสันป่าตอง ก็ไม่ไกลมากจากตัวเมือง สามารถเดินทางไปใช้เวลาไม่นานนัก ที่นี่จะมีพระพิฆเนศถึง 11 ปาง ซึ่งเป็นปางที่เขาเรียกว่าปางมหานิยม โดยพระพิฆเนศเนี่ย เหตุผลที่เขา ทำการสักการะบูชานั้นก็เพื่อขจัดปัญหาและขอพรในเรื่องต่างๆได้อย่างตรงจุด เพื่อสุขของครอบครัว ความโชคดี ความสำเร็จ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน พาเดินเที่ยว แล้วเราก็จะมารู้จักแต่ละปาง พอสมควรนะครับ เริ่มต้นก็คือพระพิฆเนศปาง ศักคณปติ ซึ่งเป็นปางคู่พระชายา เป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก ครอบครัว การงาน การเงิน และอำนาจที่เหนือสรรพสิ่ง ถัดมาก็จะเป็นพระพิฆเนศปางวิจายาคณปติ ซึ่งพระพิฆเนศทรงหนู เป็นปางที่ขจัดอุปสรรคทั้งหลาย ในขณะนี้และอนาคต ให้ราบรื่นตลอดไป ลำดับถัดมาก็เป็นพระพิฆเนศปางนาฏศิลป์ ปางเนี่ยจะเป็นปางร่ายรำอย่างอ่อนช้อย แต่ทรงพลัง ให้พรแด่อาชีพศิลปิน นักคิด นักเขียน และนักแสดง พระพิฆเนศปางปัทมบงกช เป็นปางประทับดอกบัว ท่านให้พรในเรื่องความอบอุ่น ความสำเร็จของครอบครัว พระพิฆเนศปางวีรคณปติ หรือที่รู้จักกันว่าปางนักรบปราบมาร เรามาขอพรเพื่อความสำเร็จในอาชีพ การปกครอง ผู้นำ ผู้บริหาร และงานราชการ ถัดมาก็จะเป็นพระพิฆเนศปางปัญจมุขคณปติ ซึ่งเป็นพระพิฆเนศ5เศียร ถือว่าเป็นปางแห่งราชา เพราะเมื่อครั้งอดีตมหาราชาแห่งอินเดียหลายพระองค์นิยมบูชากัน เป็นปางที่อำนวยโชคลาภและความสำเร็จสูงสุดมาสู่ผู้ศรัทธา ขจัดอุปสรรคโรคภัยต่างๆ และอำนวยให้เกิดผลดีในด้านการบริหารและการปกครอง ในลำดับถัดมาก็คือพระพิฆเนศปางเสวยสุข อันเป็นปางที่นำมาซึ่งความสุข มีกินมีใช้ ความอุดมสมบูรณ์ทุกประการ ถัดมาก็เป็นพระพิฆเนศปางมหากุมารประทานพร ซึ่งเป็นอวตารภาคเด็กของพระพิฆเนศ ขอพรเพื่อเด็กๆเติบโตอยู่เย็นเป็นสุข พระพิฆเนศปางรีนาโมจันคณปติ อันเป็นปางบรรเทากรรม โดยเฉพาะในเรื่องหนี้ปลดหนี้ อันนำมาซึ่งความโชคดี พระพิฆเนศปางอโรคยา เป็นปางขอพรเพื่อสุขภาพ ปางบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บ ประทานพรให้ความเป็นสุข และลำดับสุดท้ายก็คือ พระพิฆเนศปางมหาสุรัสวดี คุรุคเนศ อันเป็นปางสัญลักษณ์แห่งความรู้ ศิลปะวิทยาการทั้งปวง ขอพรเพื่อสติปัญญา การสอบแข่งขันต่างๆ รวมกระทั่งถึงการเลื่อนตำแหน่งด้วย หากมีโอกาสก็ขอเรียนเชิญมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็แวะมาสักการะบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองในอุทยานพระพิฆเนศ ซึ่งท่านจะได้มาครั้งเดียวได้กราบไหว้สักการะบูชาขอพรถึง 11 ปางมหานิยมทีเดียวนะครับ สวัสดีครับ